สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ Flash USB Sender นะครับในรุ่นที่เป็นสีขาวตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับก่อนอื่นเราก็จะต้องเตรียมนะครับเครื่อง พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ นำมาแล้วก็เอาโปรแกรมนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งจะต้อง โหลดเข้าไปที่เครื่อง พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งจะต้องเรียกไฟล์ที่ชื่อว่า เอ็ม เอฟ จี ทู ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรียกโปรแกรมแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราสังเกตนะครับว่าตรงส่วนของอช่อง A นะครับ มันจะเขียนว่า no device connect อยู่ตรงนี้ก็คือยังไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเชื่อมต่ออกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่า พี ซี นะครับ USB Sender นั้นเราก็จะต้อง อนำมานะกดที่ตรง USB Sender ตรงนี้ค้างไว้นะครับ แล้วค่อยเชื่อมนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับ เชื่อมต่อเข้าไปที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ หลังจากที่เชื่อมแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตรงโปรแกรมแจ้งมาว่ามี device นะ connect เชื่อมแล้วนะครับ เราก็ปล่อยมือ นะหลังจากนั้นเราก็ไปกดปุ่ม start ที่อยู่ทางฝั่งขวามือได้เลยนะครับ ทีนี้โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานนะครับทีนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับไม่นานมากนะครับ ไฟ USB ก็จะมีการกระพริบนะฮะแล้วโปรแกรมก็จะทำงานของมันไป ครับสักครู่หนึ่งแล้วก็จะขึ้นมานะครับว่า complete นะครับ หลังจากที่ขึ้นมาว่า complete แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ เข้าไปกดปุ่ม stop นะครับที่อยู่ทางฝั่งขวามือก่อนนะครับ หลังจากที่กดแล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะดึง USB Sender ออกจากตัวเครื่อง พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กได้แล้วนะครับ เราก็จะนำไป pairing กับเครื่องของ Quick Share นะครับ แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยครับ ก็ขอจบวิธีการ Flash USB Sender นะครับในรุ่นสีขาวแต่เพียงเท่านี้ครับ